ป้าย ป้ายวิทยาลัยเทคนิคระยองค่ะ ตรงเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ตรงเลยค่ะ อ๋อ เลี้ยวขวาค่ะ อาคารสอบจะอยู่ซ้ายมือ อาคารเก้าค่ะ นี่นะคะ อาคารสอบเรา อาคารเก้า เห็นเลขเก้านะคะ และอีกอาคารหนึ่งก็จะอยู่ถัดไปนะคะ อาคารถัดไปเลยค่ะ ติดติดกันเลยค่ะ อาคารนี้ค่ะ อาคารหกเนาะ ค่ะ เลขหก เนาะ โอเค เรียบร้อยครับ